ครับสวัสดีเพื่อนๆนะครับมาเจอกับแอดต้อมอีกแล้วนะครับวันนี้ก็จะมาแจกสูตรแซ่บสูตรอร่อยกันนะครับนี่ครับเมนูต้มแซ่บกระดูกอ่อนนะครับผมอ่านี่ครับเข้มข้นจัดจ้านนะครับกระดูกหมูก็มีความนุ่มนะครับแทะได้เพลินแทะได้อร่อยเลยนะครับ นุ่มละมุนลิ้นด้วยนะครับอ่าแล้วก็มีความสะอาดด้วยนะครับรับรองการันตีจากต้อมชาแนลนะครับเดี๋ยวจะบอกเคล็ดลับการทำง่ายๆกันนะครับเพื่อนๆครับ อ่านะครับแจกสูตรทำง่ายเข้มข้นจัดจ้านต้มแซ่บกระดูกอ่อนนะครับผมวัตถุดิบมีอะไรบ้างนะครับมาดูกันนะครับก็จะมีผักชีฝรั่งต้นหอมผักชีนะครับในชามนี้นะครับอ่าแล้วก็มีส่วนของ มะเขือเทศนะครับลูกใหญ่นะครับอ่านะครับ แล้วก็ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดเครื่องต้มยำนะครับอ่าพริกแดงพริกสวน อ่า นี่ครับกระเทียมกลีบอ่าหอมแดงรากผักชีพริกไทยเม็ดมะขามเปียกแล้วก็มะนาวนะครับ อ่าก็จะเป็นสูตรใส่มะขามเปียกด้วยนะครับเครื่องปรุงก็จะมีพริกป่นน้ำปลานะครับ แล้วก็ ซอสปรุงรส ซีอิ๊วขาวนะครับ อ่านี่ครับ แล้วก็พริกแห้งเม็ดเล็กนะครับพริกแห้งเดี๋ยวเราจะทอดนะครับทอดทำใหม่ๆเลยนะครับ อ่าแล้วก็มีส่วนของกระดูกอ่อนนะครับสักสองเส้นนะครับนี่ครับเลือกที่ชิ้นสวยๆนะครับมีเนื้อแดงเยอะๆนะครับผมนี่ครับมีกระดูกอ่อนด้วยนะครับ ล้างขยำด้วยเกลือทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับล้างน้ำเปล่าเยอะๆนะครับ อ่าแล้วขั้นตอนต่อไปก็คือข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับบุบแล้วก็หั่นแบบนี้นะครับ อ่านี่ครับไม่ว่าจะเป็น พริกไทยเม็ดด้วยนะครับบุบๆนะครับแล้วก็กระเทียมหอมแดงนะครับประมาณนี้เลยนะครับ อ่าแล้วก็ ส่วนของกระดูกอ่อนก็หั่นตามร่องเลยนะครับ นี่ครับมะเขือเทศลูกใหญ่นะครับแล้วก็ส่วนของพริกแดงพริกสวนก็โขกพอหยาบนะครับอ่า ต้นหอมผักชีผักชีฝรั่งนะครับล้างแล้วก็หั่นซอยแบบนี้นะครับ อ่า ส่วนเครื่องเทศนะครับข่าตะไคร้ใบมะกรูดเราจะใส่เป็นสองรอบนะครับ รอบแรกเราจะใส่ลงไปต้มก่อนนะครับแล้วก็ใส่ทีหลังอีกหนึ่งรอบนะครับแบ่งแบ่งไว้ด้วยนะครับผม อ่านะครับ อ่าตั้งน้ำเลยนะครับ ถ้ามีใบเตยก็ใส่ใบเตยไปนะครับอ่าแล้วก็ตามด้วย มะขามเปียกนะครับใส่ไปหนึ่งก้อนนะครับกะปริมาณเอานะครับน้ำก็ประมาณครึ่งหม้อก่อนนะครับแล้วก็ใส่ส่วนของ กระเทียมหอมแดงที่เราบุบไว้นะครับ แล้วก็ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับใส่ลงไปเลยนะครับ ครับเดี๋ยวพอน้ำเดือดสักพักหนึ่งนะครับค่อยช้อนเอาใบเตยขึ้นนะครับรากผักชีก็ใส่ลงไปเลยนะครับ ให้กลิ่นของใบเตยเขาออกมาก่อนนะครับอ่านะครับ ใช้ไฟแรงนะครับช่วงนี้นะครับ อ่าแล้วก็ตามด้วยผงปรุงรสไปหน่อยนะครับ พอน้ำเดือดก็ใส่ กระดูกอ่อนลงไปนะครับนี่ครับ ครับเปิดไฟแรงทิ้งไว้สักสิบนาทีนะครับ ถ้าเขาเดือดแล้วมีฟองขึ้นก็ช้อนฟองทิ้งนะครับแล้วก็ใส่ช้อนลงไปหน่อยนะครับเพื่อ ให้กระดูกอ่อนเขาเปื่อยนุ่มง่ายเร็วขึ้นนะครับ อ่านี่ครับพอน้ำเดือดแล้วก็ค่อยๆคนนะครับถ้ามีฟองช้อนฟองทิ้งนะครับ อ่านี่ครับมะขามเปียกเริ่มละลายนะครับในหม้อนะครับผม อ่าตักให้เพื่อนๆดูนะครับ อ่ากระดูก หมูอ่อนนะครับเริ่มจะนุ่มแล้วนะครับพอใกล้จะสุกนะครับเพื่อนๆก็ใส่เครื่องปรุงไปนะครับไม่ว่าจะเป็นซีอิ๊วขาวน้ำปลานะครับค่อยๆใส่นะครับเดี๋ยวจะเค็มนะครับ อ่าแล้วขั้นตอนต่อมาก็ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดไปอีกหนึ่งรอบนะครับ ครับแล้วก็ตามด้วยมะเขือเทศนะครับ อ่านะครับต้มสักพักหนึ่งนะครับ ชิมรสชาตินะครับเดี๋ยวสักครู่ก็จะตักใส่ชามแล้วนะครับ ส่วนในชามมีอะไรบ้างเดี๋ยวเพื่อนๆมาดูนะครับ ครับส่วนในชามก็จะมีต้นหอมผักชีผักชีฝรั่งที่ซอยนะครับใส่ลงไปนะครับแล้วก็พริกที่เราโขลกแล้วก็พริกป่นแล้วก็ข้าวคั่วนะครับใส่ลงไปนะครับ อ่า นี่ครับ ลองในชามไว้นะครับแล้วก็ ตัก ต้มแซ่บใส่ลงไปเลยนะครับ เวลาทานแล้วก็ค่อยๆเอาช้อนคนนะครับรับรองรสชาติเข้มข้นอร่อยจัดจ้านนะครับเพื่อนๆครับ ก็สำหรับต้มแซ่บของผมก็จะมีรสเปรี้ยวรสเผ็ดนำนะครับแล้วก็ตามด้วยความเค็มนิดๆหน่อยๆนะครับแล้วก็มีความหวานของ เอ่อมะเขือเทศเนาะมะเขือเทศแล้วก็ หอมกระเทียมอะไรอย่างนี้นะครับเพิ่มความหวานนะครับ ไม่ต้องใส่น้ำตาลนะครับผม อ่าแล้วมีความหอมของพริกด้วยนะครับอ่าพริกทอดนะครับ ที่เราทอดนะครับโรยลงไปนะครับผมแล้วก็โรยพริกไทยอีกหน่อยนะครับรับรอง เผ็ดอร่อยจัดจ้านและก็สะอาดด้วยนะครับเพราะว่าทำทานเองนะครับเพื่อนๆลองไปทำขายก็ขายดีนะครับสำหรับเมนูนี้นะครับนี่ครับหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ อ่าน่าทานจริงๆครับเหมาะกับอากาศช่วงนี้เลยนะครับเดือนมกราคมปีนี้นะครับอากาศเย็นนะครับ ทานต้มแซ่บร้อนๆไล่หวัดด้วยนะครับผม ครับสุดท้ายนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจ แอตต้อม ชาแนล ห้าสาม ด้วยนะครับผมแฮชแท็กกินเที่ยวเรื่องเดียวกันนะครับเมนูเด็ดเมนูอร่อยก็จะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับสวัสดีครับ